สวัสดีครับพ่อรีครับ
ครับ
มื้อนี้มาติดตามแนวทางนะครับ ก็ลงไปให้แล้วเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับรวมน้อยพ่อรีเนาะ พี่น้องเอฟซีผู้ได้ถ่า ก็ขอโทษขออภัยแนววันนี้มาช้านะครับ ไปนวดครูบาอาจารย์อยู่ภูพานหัวตะลงมาเนาะ มาลงมาสายๆนะครับ ก็พอดีพ่อรีเว้าความฝันแรกให้ฟัง ก็เลยสิมาตามความฝันแรกของพ่อรีให้ก่อนนะครับ เป็นจังได๋พ่อรี คือว่าฝันดีแท้วะ
ครับ ฝันแรกบางหนึ่งว่าเก้าเป็นพระเอกอยู่ ก็มันตียากเนาะ
เออ
แต่ว่างวดนี้คันแม่นฝัน มันคือจั่งมันออกวางมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็สิว่ามันคักอยู่แล้ว ก็สิฝันว่ามีคนมาหาเรื่อง ครับ สิมาตีมาฆ่า สิตีมันนะคัก ตีเบิดซุคนเลยนี่ ในเฮือนหลังนี้มันนี่
เออ
ปาดที่ส่วนไม้ใส่ก็นักเลงเนี่ยซั่นนี่ อันวือๆมาหกคนแหม หกคนก็เลยว่า อ้าว มีเรื่องหยังคุยกันก่อนนี่ จั่งคันลู่ๆมาเลยนี่ ถือบุกรุกเด้ เข้ามาในบ้านดอก บอกเขา บัดนี้แล่นวือๆขึ้นมา บ่แฮงบ่กล้าเข้ามาฮอดดอก ขึ้นมาเทิงเฮือนยืน ยืนสิมาตีนะ พอดีมีปืนอยู่เลยจกปืนออกมา จกปืนออกมา ซุมหนึ่งว่า เฮ้ย เพิ่นมีปืน เพิ่นมีปืนวะนี่ บ่กล้าขึ้นมา แต่ว่าสามบักหนึ่งแล่นขึ้นมา เจ้าของยิงเลยปานจังโก้พุ้นเด้ ยิงตบ
เออ
เติมเติมเติมหกนัดเลยเนาะ
เออ
ถืกหมดทั้งหกคนเลย
โอ้
ยิงถืกหมดทั้งหกคน พากันกำหน้าอกอีกที กำหน้าอกถืกยิงหมดทุกคน แต่บักหนึ่งนี่ถืกจุดสำคัญ ล้มตายลงกับหม่องเลยหน้าบ้าน ล้มตายทั้งเฮือนหน้าบ้าน หารายนั่นแล่นหนี ก็เลยคิดว่า มันก็แปลกคือกันนะ เป็นหยังจั่งต้องฝันมาเกี่ยวกับแต่ปืนยิงเขา
นี่อยู่หน้าบ้านเนาะ
ยิงอยู่หน้าบ้านเลย ตี แต่ว่าตีเลขตัวนี้ตีไว้ 386 มีคนหกคน ถืกปืน 38 ยิง
โอ้ ปืนจุด 38 บ่
ปืนจุด 38 ยิง
ในฝันพ่อรีว่ารู้ว่าเป็นครับจุด 38 บ่
แม่น ฮู้เลยว่าจุด 38 ว่าเอาจุด 38 เนี่ยยิงมันว่าเด้ เฮ้ย นี่ว่า เฮ้ย ขึ้นมาแล้วมีปืนเนี่ย บอกมัน ซุมนั้นก็ว่า เฮ้ย เพิ่นมีปืน ปืนจุด 38 เด้มันนี่
โอ้ เขาบอกกันเล่นมาพ่อรี
เออ เขาบอกกันเลย เว้าพร้อม ปืนจุด 38 แต่ว่ายิงบักหนึ่งตาย ถืกจุดสำคัญตายกับหม่องเลย บ่มีโอกาสได้หันไปแล่นคือเขา
ตายกันเป็นศูนย์เนาะ
คิดว่าคันว่าเลขบ้านก็ มันก็คือจั่งออกไปแล้ว
พ่อรีตีว่า
386 มีคนหกคน
386 เนาะ
แล้วปืนจุด 38 ยิง จะยิงตายผู้หนึ่งเท่านั้นล่ะ
พ่อรี ปืนนี่ธรรมดากับ18เด้อพอลี่
เจ้
เออทนายฝันบอกว่า18แต่ว่ามันเป็นปืนจุด38
แต่ว่า แต่มันเป็นจุด38
ผมรู้สึกว่าเคยมีฝันทีหนึ่งอยู่เด้ ที่เว้าเรื่องจุดเป็นศูนย์ พอลี่บ่เกี่ยวกับพอลี่บ่ ที่ว่ามีจุดนะ
บ่เคยฝันว่าจังซี่นะ
คือไม่ปั่นวะหรือไปวะ เคยทีหนึ่งเคยเป็นจุดอยู่ จุดวันนั้นเป็นศูนย์ จำได้บ่ทีหนึ่งอยู่ ซึ่งว่าสัมผัสไม่ปั่นวะเหรอ
เหมือนของไม่ฝันเนาะ
ไม่ปั่นจุด300จุด333มันออก30มัน จำบ่ผิดเด้ แต่ว่าพอลี่ตี368นะเออ386เนาะ
ครับตีตามจำนวนเลย คือปืนมันก็จุด38อยู่แล้ว
เออนะครับหก
คนหกคน
แต่ให้หมอรวยเด้ ให้หมอรวยคอยแย่งนะเนาะ
อืม
ชาติธิปไตยเนาะพอลี่เนาะ
เออ
<laughs> เอฟซีก็จะว่าอีกแต่ว่า
คิดว่าสิเป็นหกอยู่ทางหน้าว่ะ
เออ
คิดว่าสิเป็น638ว่ะ
ผมว่าตีตรงตัวเลย38ท่านรู้ว่า38นะ
เออ
แต่ว่าปืนเขาตี18ทำนายฝันว่า18
เจ้
เออ เออ
ยังบ่ทันได้เบิ่งแล้วทำนายฝัน
เออแต่ว่าคำนี้ ที่ว่าหลายคนนี่เดี๋ยวมันเสียหลายตัว
เออ
เอาจุด38คือ38เลย
แม่นแม่น
แต่ว่าให้ที่ว่าไปหลายก็คือ038แต่ว่าบ่เอาจะเอาแค่38เดี๋ยวแต่พี่น้องไปคิดกันวัดใส่กัน เนาะ ว่าซั่นมาเลยช่วงของหมอรวยเนาะ ของพอลี่ถ้าโชว์อีกคลิปหนึงซะตัวความฝันเนี่ย
ครับครับ
เพราะว่ามันมีถอดรหัสมีน้ำอีก
ครับ
อันนี้หมอรวยเอาเป็นฝันแรกก่อนเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เพราะว่ามัน บ่ได้ถ่ายร่วมนะ นี่ถ่ายร่วม
มันร่วมเนาะ
มันร่วมเนาะเอาไปร่วมเนาะ
มันจังบ่งง
เออมันก็สิงงว่าล่ะ
มันงง
เอานะครับ ตัวพอลี่เองนะครับ ตี386นะครับ หมอรวยว่าจุด38กับตี38ตรงตัวง่ายๆไปเลยนะครับ แต่ว่าปืนนี่ในทำนายฝันก็บอก18นะครับ หมอรวยแล้วง่ายๆเนาะ เป็น368เป็นความฝันพอลี่นะครับเป็นปืนที่พอลี่ตีเองนะครับ368แต่ว่าหมอรวยก็มาตัดเป็น38 18นะครับ หรือพี่น้องจะเล่น86ก็ได้นะครับ แต่ว่าหมอรวยเอา ง่ายๆเลยนะครับ คือ386 3818เด้อนะครับฝันแรกพอลี่ส่วนนี้จะแม่นเนาะเมื่อก่อนกับฝันจับไก่ ก็ไปออก94นะครับ แต่ว่ากับไก่กับเขาอยู่ แต่ว่าสี่ยังพากันนั่งขึ้นหาบอกอยู่เนี่ย
คือหาบ่ออก
<laughs> ไก่สองตัวสี่ขาว่าน่ะ มันก็สิเลิกโพดเนาะพ่อเนาะ
ก็แม่นก็สิได้แต่ 92 92 นั่น
เออ นะครับ
ก็สิแม่น 94 คือว่าน่ะ จับทีแรกได้ไก่น้อย บัดมาใหญ่ๆ คามืออีกสองตัว
เออ มันก็จับขาเขาบ่เนี่ย
บ่แม่น มันมีเป็นคนละตัวกันแหม ไก่น้อยสอง ไก่ใหญ่สองนี่คิดว่า
สี่ก็ได้ติ
เออ
เออ เฮาอาจจะบ่ได้คิดตัวนั้นเนาะ
เออ เฮาตัวนี้บ่ได้คิดลึก มันลึกโพด
ก็สิดีกว่าขาดอกวะ
เออ โอ้ย ว่าจับ
ขานั่นขาสี่ขาเอาติ
แม่น
เอาว่าปานนั้นน่ะเนาะ พ่อลีเนาะ เอาอย่าว่ากันเด้อพี่น้องนะครับ ก็บางทีเฮาฝันไปแบบนึง มันออกแบบนึง เฮาก็ต้องคิดหาข้อมูลนะ เพื่อมาเก็บเป็นข้อมูลเด้อพ่อลี
แม่น
บ่แม่นว่าเฮาฝันแล้ว โอ๊ย มาตีทีหลังก็ตีแม่นได้ บ่แม่นเด้ บางทีเฮาก็ต้องเก็บข้อมูลไว้
เฮาเก็บข้อมูล ตีเก็บข้อมูลซื่อๆ ดอก
เออ ตีเก็บข้อมูลหมายถึงว่า บางทีมันเห็นลักษณะแบบนี้ อาจจะตีแบบนี้บ้างจังซี้นะ
หาเที่ยวหน้ามันเอาข้อมูลไปตีได้นะ
เออ งานครับ จัง
ความหมาย
จังไปตุ้ยเปื่อยนี่ก็บอกว่าอยู่เปื่อยเคยเป็นแปดจังซี้นะ มื้อนั้นมันก็ออก 28 หลีมื้อนั้นน่ะ
แม่น
แต่ว่าอันมาฝันหน้าบ้าน แต่ว่าเปื่อยหน้าบ้านมันก็ตีใส่หน้าบ้านน่ะเหมือน ตีใส่เลขบ้านเลย แต่ว่ามันไปออกเพื่อนบ้านมันก็ออก 28 หลีได้บัด ว่าเปื่อยเขาบอกกันอยู่เหมือนว่า
แม่น
อันนี้เกิดจากการเก็บข้อมูลเนี่ยพอดี คือเขาเคยฝันแบบนี้เขาก็จำไว้เนาะ ก็เป็นการตีซอยกันนะครับ สำหรับในทางความฝัน ตัวพอลี่คิดเอาง่ายๆเลยบ่พอลี่ 386 เลยว่าเจ้
แม่น แต่คิดว่าหกสิอยู่หน้าว่ะ
เจ้
เพราะว่าเหลียวเห็นหกก่อนเด้ มันมาหกคนเด้
โอ้ แม่นแม่นแม่น
เหลียวเห็นก่อนเลยเด้
อันนี้ก็เขียนตามพอลี่เขียนไว้เนาะ แต่ว่าพี่น้องเรียงใหม่ก็แล้วแต่เนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่านี่เขียนตามพอลี่เขียนในชุดรวมความฝันเทิงถอดรหัสเทิงหยังเล่านะครับ ก็ลองเบิ่งพี่น้อง โชคๆ มันๆ นำพอลี่นะครับ ฝันแรกแหกหมานเด้อตะเก้านะครับ เดี๋ยวฝันดีในตำรวจใหม่ พี่น้องก็ว่ามันหลายคลิป
คันว่าเกี่ยวกับเลขบ้านนี่ก็บ่น่าสิแม่นนะ มันออกแล้วแหม 194
เออ 194 เนาะ
มันออก 94 ไปแล้วแหม
เออ เขียนไว้จักหน่อยบ่ หรือพี่น้องจมไปอีกซะ
194 มันเป็นเลขบ้าน
194 ล่ะ จำไว้แล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากไปเที่ยว
จำเอาก็ได้
เพื่อนบ้านหรือไปหยังก่อนก็ได้กัน 194 เนาะ
ครับ
แต่ว่าเอาตามพอลี่เนี่ยแหละ ต้องมาหลายตัว
เพราะว่าได้ยิงคนตายอยู่หน้าบ้านคักนะ
เอาตามนั้นนะครับ ฝันแรกพอลี่ พอลี่ฝันว่าคนมาหาเรื่องหกคนนะครับอยู่หน้าบ้าน พอลี่มีปืนยิงเขาตายนะครับ คนหนึ่ง แต่อันนี้หาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าปืนหกลูกนี่ถืกทั้งหมดหกคนเลย
ถืกหมดเลย
แต่ว่าตายกับที่นี่ผู้เดียว
ตายกับที่ผู้เดียว
นะครับ ก็เลยตี ตามพอลี่ว่าเนี่ย 386 นะครับ คือปืนจุด 38 พอลี่ว่าหกใส่ เพราะว่าหกคนนะครับ หมดเลยเนี่ยว่าเอา 38 ตรงตัวไปเลยง่ายนะครับ กับปืนเนี่ย 18 นะครับ เป็นฝันแรกของพอลี่ในวันนี้ก็ให้โชคให้มันนำความฝันพอลี่เด้อนะครับ ขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันแนวทางพี่น้อง เอฟซีนะครับ ผู้ใดอยากให้กำลังใจแม่ตุ้ยพอลี่เนาะ ที่ให้แนวทางเฮานะครับ เทิงเพื่อนบ้านเทิงร่วมน้อยละนะครับ ผู้อยากให้กำลังใจพอลี่ก็ติดต่อมารวยมาเด้อนะครับ 0616737278 เงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ มีโชคกันนะครับ สวัสดีครับ